สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวราคากลางของยางพาราประจำวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 นะคะ เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ DRC ไม่ต่ำกว่า 35% 55 บาท 75 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 25 สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่น 52 บาท 75 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ 65 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะ 3 บาท 50 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 62 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 63 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 3 บาท 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 60 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 1 บาทนะคะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 26 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 23 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 55% 29 บาท 45 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 55 สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 45 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค่ะ 36 บาท 25 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 60 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 25 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 70% นะคะ อยู่ที่ 37 บาท 10 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 70 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 34 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือตลาดกลางของยางพารา อยู่ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 เมษายน 2568 นะคะ ช่วงนี้ราคากลางของยางพาราปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นสูงเลยนะคะ ก็จะมียางแผ่นรมควัน แล้วก็ยางแผ่นดิบนะคะ ที่ปรับเพิ่มขึ้น 3 บาทนิดๆเลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยค่ะ